สบายดี เลิกแล้ว โอ้บ่ฮอดสี่โมงก็เลิกไวแท้ โอ้ สบายดีในครู
ไปดี
สบายดี
สบายดีไหมลูก
โอ้
พี่นาย
มันง่ายว่าไปให้ตะกี้
อากาศถือว่า หนาวหลายทุกคน คือข้าพเจ้าเคยว่ามาเนาะ เจ็ดทับแปดองศาประมาณนี้แหละเนาะ สบายดีคนตอนนี้เราก็ขี่รถมาสิกายบ้าน สามัคคีไสเนาะบ้านสามัคคีไสเมืองสิงห์ท่านแขวงไชยบุรี พอดีเขาเขาสิกายเขาก็เลยถ่ายวิวของบ้านให้เบิ่งเนาะ สิเป็นจั่งใดเนาะ สภาพเรือนชาติบ้านช่องเขาเจ้างามหมดแล้วทุกคนแต่ก็ยังมีบางหลังที่กำลัง อันนี้เป็นสามัคคีไสและเบื้องเทิงเลยเพราะมันจะกระจายกระจายกันอยู่นะทุกคน สภาพเส้นทางก็เป็นทางแดงนะทุกคนเขตที่ว่าบ่แม่นบ้านคนเท่านั้นเนาะ ถ้าเขตบ้านคนก็จะปูยางเนาะ ทางยางนะทุกคนแต่มันเป็นขี้หินฟูเนาะ ตอนนี้สักประมาณสามโมงปลายทุกคนแต่ว่าบ่เห็นแดดเลยเนาะแต่ว่าอากาศเย็นครับ อากาศหนาวหลายเนาะ ลองเขาสิลองขึ้นไปเบิ่งโรงเรียนเพิ่นเนาะว่า มีนักเรียนเข้าโรงเรียนบ่ นี่ อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านสามัคคีไสเนาะ โอ้ทางขึ้นยากอะ สบายดี เลิกแล้ว โอ้บ่ฮอดสี่โมงก็เลิกไวแท้ โอ้ เอ้ยคนสภาพ ไอ้น้องนักน้องๆนักเรียนอ่ะ เออ โรงเรียนเขตนอกเนาะ เขตผู้ด้อย ครับประมาณนี้เนาะ สบายดีเฮ็ดหยัง <laughs> พากันเฮ็ดหยัง เออเก็บผัก โอ้ผักหอมเลยทุกคน ผักโรงเรียนเด้เนาะสวนผักโรงเรียนเด้เนาะ จักคนในครูนักเรียน สี่สิบปลายอ๋อ อ๋อ เออ สภาพ อยู่พี่หรืออยู่พุ่นผู้เลินกองเฮียง งอต่างเลยหน้ากันหน้าฮะ <laughs> สลา ยังในบ้านสลานะอยู่เนี่ย นี่ข้าเจ้าลิ้นต้องลิ้นฮะ อากาศหนาวหลายทุกคนแต่ว่าน้องๆนักเรียนก็บางบางคนก็ เสื้อบางๆอะ บางส่งก็ บางคนก็ส่งขาดก้น เนาะ เออ โรงเรียนบ้านนี้นักเรียนอ่าประมาณสาธามในครูเมื่อกี้ประมาณหกสิบปลายคนทุกคน เออ สบายดีในครู
ไปดี
สบายดี
สบายดีไหมลูก
โอ้
พี่นาย
มันง่ายว่าไปให้ตะกี้ เจ็ดเจ็ดได้เฮ็ดนั่นได้
กว้างอยู่ทุกคนสภาพโรงเรียนก็กว้างอยู่เนาะแต่ว่าตั้งอยู่เทิงภูพี่เนาะ นี่ทุกคน อ่าตอนนี้ข้าพเจ้าได้ขึ้นมาโรงเรียนเนาะถึงโรงเรียนอ่าบ้าน สามัคคีไสเมืองไชยสถานแขวงไชยบุรีเนาะนี่ซึ่ง หลังจากขึ้นมาแล้วก็เห็นสภาพนักเรียนอย่างนี้เนาะเออ อากาศถือว่า หนาวหลายทุกคน คือข้าพเจ้าเคยว่ามาเนาะ เจ็ดทับแปดองศาประมาณนี้แหละเนาะ โรงเรียนทั้งหมดมีอยู่ สี่ห้องห้าห้อง ห้าห้องทุกคน เห็นปรากฏเห็นในครูเมื่อกี้มีสามมีสามคนเนาะ อืม นักเรียนทั้งหมด อ่า หกสิบปลายเนาะแต่ว่าเท่าๆที่อาจารย์เพิ่น เว้าให้ฟังเมื่อกี้นี้ทั้งหมดมาโรงเรียนนี้ถือว่ามีแต่สี่สิบปลายเนาะ สาเหตุที่นักเรียนขาดเรียนก็อาจจะ ไปไร่ไปนานำพ่อนำแม่บ่หรือว่าขัดเขินหรือว่าไปหางไร่ช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ นี่หลังจากเลิกโรงเรียนแล้วเขาเจ้าก็จะมาเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับ คิดเห็นตอนเป็นอย่างน้อยเนาะ <laughs> ตอนเป็นอย่างน้อยเราก็เคยเล่นแนวนี้คือกันนะ อ่า อ่านักเรียนทั้งหมดก็เป็นเผ่าเผ่านี่แม่นเผ่าไปหมดทุกคน เพราะว่า บ้านนี้ก็เป็น บ้านของเผ่าไปแหละเนาะก็เลยว่ามีแต่เผ่าไปส่วนครูอาจารย์นะบางบางท่านก็เป็นชนเผ่าไปบางบางท่านก็มาแต่ ลุ่มพู้นแหละเนาะมาแต่แขวงไชยะมาแต่เมืองต่างๆเนาะที่ว่ามาเป็นนายครูอยู่นี้เนาะ เขตเขตแถวบ้านเขาจะปูยางบ่ล่ะทุกคน เออ ปูยางเนาะแต่เฉพาะอยู่เขตบ้านเนาะแต่ว่าเขตนอกออกไปบ่บ่ได้ปู ฮอดบ้านเขาเจ้า อยู่เฮิงมันก็มีอะคนเฮือนอยู่เฮิงข้างๆพุ่นเนาะ แอดมินผักเนาะ จุดที่ฮอดหนทางเลย อ๋ออยู่ตรงนี้ก็มีเนาะ หมดทุกคนเจ้าบ้าน สามัคคีไสนะ แต่ว่าน่าสนใจก็คือ ทางนั้นพุ่นทุกคนนี่ คือว่าบ้านสามัคคีไสนี่เป็นบ้านที่สามเนาะที่ว่ามีมีเนื้อที่นานะทุกคน เพราะว่าเมืองไสสถานของเฮานี่ อ่ามีทั้งหมดนี้ยี่สิบเอ็ดบ้านทุกคน ยี่สิบเอ็ดบ้านนี้ มีนาทำการผลิตนี้ มีแต่สามบ้านเนาะ ก็คือบ้านมีไส แล้วก็ บ้านซิ บ้านสถานเนาะแล้วก็บ้าน สามัคคีไสแห่งนี้เนาะ ที่ว่านอกนั้นก็คือว่าบ่มีนาอะไรทุกคนแต่ละบ้านนอกจากสามบ้านนี้แล้วบ่มีเนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิพาขี่รถชมวิว สองข้างทางไปเนาะทุกคน เส้นทางก็คดเคี้ยวทุกคนนอกจากเป็นภูแล้วก็ มีคดมีเคี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่แหละเนาะจะสิฮอด บ่แม่นง่ายๆเนาะ ถือว่ายังดีเนาะเส้นทางเส้นนี้น่ะเนาะ เส้นทางเส้นไป ชายแดนไทยหุ่นแห้งยากกว่านี้ทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสช่อง Udoy สิพาทุกคนไปเลาะเบิงเนาะไปเลาะชม อ่าแต่ละบ้านให้ครบเลยเนาะ